ครับ สวัสดีครับ วันนี้ ตาทองจะพาทุกท่านนะครับ มาดูพื้นที่หนึ่งแปลงนะครับ สวัสดียามเช้าครับ วันที่ 5 กรกฎาคม 64 วันนี้ตาทองพามาดูที่หนึ่งแปลงนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ นี่ครับโฉนด เป็นนส4จ ก็คือโฉนดนะครับโฉนดครุฑแดง ที่ดินแปลงนี้นะครับ ตั้งอยู่ ตำบลโคกปี่ฆ้องอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด 26 ไร่ เจ้าของต้องการจะขาย ในราคาไร่ละ 400,000 บาทนะครับ ตรงนี้ อยู่ในหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวตาทองจะพาไปดู ทางด้านทิศ ตะวันออกนะครับ จะติดทางลาดยาง นะครับ ทางลาดยางในหมู่บ้าน อันนี้พื้นที่จะรกไปนิดนึงนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ไถตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือเพื่อนบ้านนะครับ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ เริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะครับ นี่คือทางลาดยางในหมู่บ้านนะครับ อันนี้ก็คือเพื่อนบ้านนะครับ ตรงนี้เลยครับ นี่คือหลักเขตนะครับหน้ากว้าง แล้วเจ้าของที่ก็ได้ปลูกต้นสักไว้ริมรั้วนะครับ อันนี้ไฟฟ้า ป่านี่ในหมู่บ้านนะครับ อันนี้ทางลาดยางในหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวตาทองจะพาไปดู ขอบเขต ตรงทิศตะวันออกนะครับ ครับ อันนี้เป็นทางลาดยางทางด้านทิศตะวันออกนะครับ เข้าออกสะดวกครับ ตรงนี้นะครับ เจ้าของที่ให้เขา เช่าปลูกมัน นะครับ ก็คง เข้าไปในที่ไม่ได้นะครับ เพราะมันรก ต้นมันเต็มไปหมดแล้ว ครับ ตรงนี้นะครับ ที่มองเห็นข้างในนะฮะคือบ้าน เจ้าของที่มีบ้านพักไว้หนึ่งหลังนะครับ ตรงนี้ก็เป็นป่ามัน ครับ อันนี้ก็ประตูเข้าไปในบ้านนะครับ ขอบเขตนะครับยังไม่ ฮะ อันนี้เป็นป่ามันนะครับ ขอบเขตตรงนี้เลยครับ อันนี้ใช่ทั้งหมดนะครับที่เขาปลูกมันอยู่ เนื้อที่ทั้งหมด26ไร่นะครับ อันนี้ป่ามันคือมองไม่เห็นนะครับเพราะ ปลูกมันแล้ว ครับขอบเขตจากตรงนู้น มาถึงตรงนี้เลยครับ ครับถึงตรงนี้เลย ฮะ ตรงที่เขามูลดินไว้นี่คืออีกเจ้าหนึ่งเขามาซื้อไปแล้วนะครับอันนี้ก็คือทางในหมู่บ้านนะครับ ทางด้านทิศ เดี๋ยว ทางด้านทิศใต้นะครับที่เป็นป่าตรงนู้นอันนี้คือคลองพระปงนะครับ คลองพระปง ซึ่งมีน้ำตลอดปีนะครับ เหมาะครับสำหรับท่านที่มีตังนะครับ ซื้อไว้ จะมาพักผ่อนนะฮะก็มีบ้านให้คือมาบำรุงเอานิดนึงนะครับ มีน้ำใช้ตลอดปีครับจะทำเป็น ปลูกอินทผลัมหรือไม่ก็สวนลำไย สวนเงาะก็คงได้ครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับ ทุเรียนราคาแพงผมว่า ถ้าท่านมีตังก็ ซื้อปลูกทุเรียนนะครับ ซึ่ง ข้างในผมเข้าไปไม่ได้นะครับเพราะมันมีแต่ป่ามัน ขอบเขตก็คือทิวป่าครับ ทิวป่าด้านนู้นเลยฮะ ไปนู่นครับ ถึงแนวป่าที่ด้านทิศตะวันตกก็จะติดคลองพระปงนะครับ แล้วก็มีไม้ยางนา ใหญ่ๆหลายต้นเลยครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ เข้าออกสะดวกครับน้ำไฟพร้อมเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ห่างจากตลาดศาลาลำดวน นะครับเพียง4 กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองสระแก้วก็15 กิโลเมตรนะครับ ส่วนท่านที่มาจากรังสิตกรุงเทพมหานครก็178 กิโลเมตรนะครับ ถ้ามาจากจันทบุรี ก็171 กิโลเมตร ส่วนถ้าท่านไหนที่มาจากทางกบินทร์บุรีนะครับก็ ระยะทางมาถึงที่ก็44 กิโลเมตรนะครับ อันนี้เป็นเพื่อนบ้านนะครับ ราคาไม่แพงครับราคาเพียงไร่ละ 400,000 บาท <coughs> ก็ฝากฝังไว้กับท่านใดนะครับ ที่ต้องการอยากได้ที่ ปลูกทุเรียนอินทผลัม นะครับ ผมขอแนะนำแปลงนี้นะครับ ก็อยากจะฝากฝังท่านไว้แค่นี้นะครับ เพราะ ข้างในเดินไปไม่ได้ครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมช่องตาทองขายที่สระแก้ว นะครับ ถ้าท่านใด สนใจ ที่จะมาดูที่หรือสอบถามรายละเอียดก็ ติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 082 231 8934 ตาทองครับผม